พาคุณยายสองคุณยายมาหาดแม่ย่างจังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นว่าป่าขึ้นธานีเอามาเบิ่งเด้อพี่น้องว่าจะมีป่าบ่สองสาว power girl พี่น้องเลิศนี่ค่ะ ก็จะมีพี่น้องเพิ่นนั่งตึกป่านะพี่น้องมาเบิ่งว่าเพิ่นจะมีป่าบ่เด้อเห็นเพิ่นว่าป่ามันขึ้นว่าซั่นน่ะเด้เพิ่นก็หว่านแหอยู่พี่น้องโอ้ยบรรยากาศดีครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องคนที่เพิ่นหาอยู่หากิน
ไปทางไหน
กล้องติ่งจักหน่อยเด้อมื้อนี้พี่ตองบ่ได้ค่ะตั้งกล้องมามาลุ้นว่าเพิ่นจะได้ปลาบ่พี่น้อง
เออ เดี๋ยวเราจะคุก
ถือบ่
ว่าจะมาบอก
เขาก็เรียนน้ำไปหันหมอ
นี่ค่ะพี่น้องน้ำตกแม่ยางจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อค่ะอยู่เขื่อนลำปาวนี่ละพี่น้องผู้ใดอยากมาเที่ยวกับฟ้าวมาช่วงนี้ก็ยังเป็นน้ำตกอยู่พี่น้องเพิ่นว่าป่าขึ้นเมื่อวานนี่ว่าซั่นก็เลยว่าเจ๊ตองก็เลยขับรถมาเบิ่งแต่ก็มีคนหว่านแหอยู่เด้อพี่น้องคนเล่นน้ำก็หลายนี่ค่ะบรรยากาศผู้ว่าซ้ำน้อยเล่นน้ำแล้วก็จะมีผู้สาวมาปิกนิกกับสามีจังซี่ไหมคะชิลๆบรรยากาศดีมากพี่น้องสำหรับผู้ใดแบบมาโจะเหล่าเนาะมาอ่อยผู้บ่าวอยู่นี่เหมาะมากแม่ได้ผัวแน่แม่จังสินะ <laughs>
เข้ามาผมก็ได้เรียกดอก รถแล่นลงมา
นี่ค่ะน้ำตกแม่ยางตกค่ำจักหน่อยเพิ่นก็จะพากันลังลังไหลมาปิกนิกเนาะพี่น้องมาพาหมาพาหยังมานั่งเล่นกินข้าวปลาจังสิแม่พี่น้องฟังเพิ่นเพิ่นก็นั่งเล่นน้ำกันค่ะแหเพิ่นว่านอยู่มื้อนึงบ่ถืกปลา
กันหูกัน
ย่างไปเลยแม่เพิ่นเล่นน้ำเด่นบ่แม่นหาป่านี่ค่ะนางฟ้าคนสวยพี่ตองเบิดหานี่บ่แม่นเบิดเบิดหาสถานที่ท่องเที่ยวเด้เบิดหาคนตึกป่า <laughs> เลิศมาเสียเที่ยวอีกแล้วพี่น้องบรรยากาศดีค่ะค่ะน้ำตกแม่ยางจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องนี่นี่นี่ช่วงหน้าฝนเด้อนี่นี่มาเที่ยวใดสำนักเลยจะมานะคะนี่พี่ตองกับพายายมาเห็นว่าแม่ยายหมู่เพิ่นว่าอยากได้ป่าไปเฮ็ดสมสั่นก็เลยพามาเบิ่งเพิ่นว่าป่าอยู่นี่สดๆใหม่ๆเต้นดงเดงดงเดงบ่มีเด้อค่ะ
ใจ
นี่เด้เพิ่นตึกพี่น้องเพิ่นนั่งกินเหล้าพร้อมแล้วเพิ่นก็พากันตึกโอ้นี่ป่าเปล่าเด้อแม่นี่
อืมจับ ปลาซอยซอยหิน
อืมโอ้ได้พอกินอยู่นี่ครับพี่น้องบรรยากาศให้พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติสวยแห้งพี่น้องสำหรับผู้ใดที่อยากมาเที่ยวบอกเลยว่าน้ำตกแม่ยางจังหวัดกาฬสินธุ์ฉ่ำมาก outdoor เวอร์สีกันข้างป่าพี่น้องเลิศฉ่ำ
ขังไว้รถ
สวยแห้งพี่น้องเออเออเออโอเคค่ะฝากกดติดตามเพจนี่นะจ๊ะยกสะดุ้งหว่านแหน้ำแดงเขื่อนลำปาวมื้อนี้มาเช็คอินอยู่น้ำตกแม่ยางส่วนมากเพิ่นก็มาตึกป่าอยู่นี่เพิ่นก็ได้ป่าหลายพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้บ่มีคนตึกเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์แต่มีนักท่องเที่ยวหลายมากกว่าจังซี่แหมโอเคค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะฝากกดติดตามเพจนี่เด้อจ้าว่าสั่นกับ YouTube นำเด้อพี่น้องสวัสดีจ้า